สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับพี่กัญญา แกอยู่อุบลครับ แกบอกว่าแกรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจมากถึงมากๆ แกถูกเลขหกหกห้าครับ แกพูดให้ผมฟัง แกก็ตื่นเต้นเนาะครับ ไม่ถูกเลขสามตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว ถูกแบบจังๆตรงๆเนี่ย ได้เงินประมาณหนึ่ง วันนี้ครับ แกจะมาบอก <coughs> ว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญของแกหรือเปล่า ช่วงนี้ครับ เป็นช่วงที่ว่าเขาจะมีการแจกเงินของดิจิตอล แล้วก็แกก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ว่าได้รับเงินไป แล้วแกก็ได้ไปเบิกเงินครับ แล้วแกก็ไปนั่งรอคิว ซึ่งคนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ คือเยอะมาก เยอะมากๆ แล้วแกก็ได้คิวครับ ที่ว่ามันเยอะเหมือนกัน แกไปกดบัตรคิวครับ ได้เลขบัตร หก หก ห้า แกก็ไม่คิดอะไรครับ แกคิดแค่ว่า โอ้ยมันคือดนเห็นเนาะ มันคือหลายแท้เนาะ แกนั่งรอครับ ทั้งวัน วันนั้นครับ แกนั่งรอทั้งวัน เพราะว่าคนมันเยอะ กว่าจะได้คิวครับ แกบอกว่านานมาก แล้วแกก็ทำธุระจนเสร็จครับ และแกก็กลับมา แกก็ถ่ายไว้ว่าบัตรคิวของแกเนี่ยมันหกหกห้า แกก็ไม่คิดอะไรครับ แกก็ว่า เออ ลองเอาไปเสี่ยงโชคไหม แกก็พูดกับตัวเองนะ เอาไปเสี่ยงโชคบ่วะ เฮาได้เงินพิเศษมา เพื่อได้ต่อยอด เอาเงินต่อเงินไหมล่ะวะ และแกก็คิดในใจของแกนะ แกก็เอาเงินนี้นะครับ ได้มา แกก็ไปต่อยอดครับ ในการเสี่ยงโชค คือไปซื้อเลขหกหกห้า ซึ่งทำให้แกถูกเลขหกหกห้าครับ แกบอกว่าแกไม่ถูกเลขนานมาก มันเป็นอะไรที่แปลก มันพูดไม่ได้นะครับเนาะ มัน มันพูดออกมาเป็นภาษาแบบ มันยากไหม คือบางคนจะเชื่อ ก็เชื่อก็มีครับ บางคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็มีนะครับ เพราะว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น แกได้ตุ้มมงคลกับผมไปครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แกก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แกก็ตั้งขันห้า บูชาขันห้าปกติตามที่ว่าผมแนะนำ แกก็บอกว่าขอให้ฉันได้ มีโชคมีลาภไหมเด้อประมาณนั้นครับแกก็อธิษฐานครับแกอยากถูกเลข จริงๆแล้วแกก็ถูกเลขบ่อยเหมือนกันนะแต่แกไม่ได้ถูกเลขสามตัว งวดก่อนแกก็ถูกเลขสามเจ็ดครับ งวดก่อนนู้นแกก็ถูกเลขสามหก ที่ว่าเลขสามสามหกครับแกก็ถูกเลขสามหกแล้วก็มาสามเจ็ด แล้วก็มางวดนี้ครับคือแกถูกเลขหกหกห้า แกไม่ได้ถูกเลขสามตัวเนี่ยมานานนานมาก แกก็เลยแค่สงสัยว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับของมงคลหรือเปล่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับของมงคลกบนาหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญของพี่แกก็ได้ นะครับแต่แกก็บอกว่า แกน่ะ สั่งตุ้มมงคลกับผมเพิ่มเติมครับ แล้วแกก็บอกว่าแกจะเอาไปไว้ในหิ้งพระ เพิ่มเติมอีก พี่กัญญาครับแกฝัน ล่าสุด แกบอกว่าแกอยากเล่าความฝันให้ฟัง เผื่อโชคมันจะมา งวดนี้ครับสิบหกตุลาคมหกเจ็ดพี่กัญญาครับแกฝันว่าแกได้ไปถวายข้าวสาร ให้กับวัดแห่งหนึ่ง อยู่แถวบ้าน ข้าวสารนี่คือ เป็น ข้าว มะลิครับสวยๆเลย เป็นข้าวใหม่ แล้วแกก็นำข้าวสารครับ ไปถวายให้วัด ไม่ใช่แค่กระสอบเดียวครับแกบอก จำนวนหลายกระสอบมากแต่แกจำไม่ได้หรอกว่ามันมีกี่กระสอบแต่แกจำได้ว่ามันเป็นข้าวสาร ข้าวสารใหม่แหละ เป็นข้าวมะลิเม็ดสวยมากคือไปถวายให้วัด ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรถครับ ไม่ได้เกี่ยวกับรถไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเลขที่วัดหรือเปล่า นี่คือเป็นความฝันของพี่กัญญา แกฝันแค่นี้ครับฝันว่าแกได้ไปถวายข้าวสารให้กับวัด อยู่แถวบ้าน ซึ่งเลขที่วัดน่ะ พี่กัญญาครับแกก็ได้ ไปดูครับเลขที่วัด อ่า หลังนั้น เลขที่วัดคือ สามเก้าหกทับห้าสี่ สามเก้าหกทับห้าสี่ อันนี้คือเลขที่วัดที่ว่าพี่กัญญานะครับแกไปดูมา อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าพี่แกบอกมาคือว่าเลขที่วัดคือ สามเก้าหกทับห้าสี่ อาจจะมาไหม หรือว่าอาจจะมาให้โชคไหม ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าพี่แกแกฝันนี้ครับ ฝันว่าได้นำข้าวสารนี่คือไปถวายให้วัด เยอะมากแล้วแกก็ได้เอามือครับล้วงไปในกระสอบข้าวสารคือมันเป็นเม็ดข้าวสวยที่สวยมาก ขาวหอม จับกลิ่นของมันคือกลิ่นมันหอมข้าวแบบใหม่ๆเลยครับ แกบอกว่าแกมีความสุขมากในความฝัน แต่สิ่งที่น่าตกใจคือแกบอกว่าแกเนี่ย มันบังเอิญไปหรือเปล่าที่ว่าตัวเองไปนั่งรอคิวกดตังค์หกหกห้า แล้วจู่ๆตัวเองก็มาถูกเลขหกหกห้า มันบังเอิญไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับนะว่าจะเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นปาฏิหาริย์เป็นอะไรคือผมก็ไม่รู้ แต่ว่าพี่แกเอามาเล่าให้ผมฟังก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวแปลกๆแกพูดออกจากปากว่าแกเนี่ยไม่ได้ถูกเลขสามตัวมานานมากมาก อย่างมากก็ถูกแค่สองตัว สามหก สามเจ็ดแต่ว่ามากกว่านี้คือแกมาถูกหก หก ห้าเพราะว่าความบังเอิญ มีหลายคนครับที่ว่าได้โชค แต่ว่าตุ้มมงคลยังเดินทางไปไม่ถึง ก็มีครับ งวดนี้ครับแกบอกว่าแก บูชากับตุ้มมงคลผมไปเพิ่มอีกเพราะว่าแกจะเอาไปไว้บูชาไว้ในหิ้งพระเอาไว้เลยสวดมนต์แกจะสวดมนต์ครับแกบอกว่าแกจะยกขันห้าทุกวันพระตามที่ว่ากบนาบอกแกก็จะทำตามครับ ก็ขอให้พี่กัญญามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีโชคต่อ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 ไปครับเรื่อยๆ ถึงจะไม่ได้ มากเท่าไหร่ก็ขอให้ได้ต่อต่อต่อไปเรื่อยนะครับเนาะ ก็ขอให้แกได้ไปซื้อลอตเตอรี่เผื่ออาจจะฟลุกได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ นะครับอาจจะเป็นรางวัลไหนรางวัลหนึ่งที่ว่าพอให้เรา ยิ้มออกกว้างๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ว่าเล่าแนวทางความฝันให้ฟังแล้วก็ยังมาบูชาตุ้มมงคลกับผมกับผมเพิ่มอีก ทุกสิ่งอย่างครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่ใครจะเชื่อถ้าหากว่ายังไม่เกิดกับตัวเอง ถ้าหากว่าเกิดกับตัวเราเองแล้วครับ เราถึงจะเชื่อ สักวันหนึ่งสิ่งดีๆอาจจะเกิดขึ้นกับเรากับทุกคนก็ได้ครับขอให้ทุกคนโชคดีมันๆขอบคุณทุกท่านครับผม